สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับรายการ TDC Cat Gamer นะฮะ วันนี้ก็จะมา รีวิว Minecraft 0.12.1 นะครับ ตัวอัลฟานะครับ ตัวเต็มนั่นเองครับผม โอเคครับว่าตัวเต็มนี้นะฮะ จะมีอะไรออกมามั่งนะครับ มีอะไรมาใหม่มั่งครับ เราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าฮะ โอเค ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาใหม่ นะฮะ ก็แก้บั๊กเฉยๆ ก็แค่มาตัวเต็ม นะครับ ลองดูนะฮะยังไม่มีอะไรของมาใหม่นะฮะก็ ตัวเต็มก็มาใน ไอ้นี่แล้วนะครับ เต็มนะฮะก็มาใน ปึ๊บปึ๊บ <laughs> ก็มานะตัวเต็มก็มาแล้วนะครับสำหรับ ตัว iOS นั่นก็น่าจะออกมาแล้วครับ ออกมาเร็วมากครับ เดือนหนึ่งสองเดือนนะฮะเดือนหนึ่งเต็มๆนะครับ วันนี้ก็ จะรีวิวอะไรดีของทุกอย่างแล้วก็เหมือนเดิม ยังไม่มีอะไรมาใหม่เข้ามาเลยนะครับ ก็ เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ลองดูครับ TNT ก็ได้ครับมา ยังมีบั๊กนะคะ TNT นี่ โอเคครับมาเรามาดูที่โต๊ะ enchant นะครับ กดไม่ได้อีกแล้วนะครับ มันโกงไม่ได้ตั้งแต่นานแล้วนะครับ เราก็ใช้ MCPE Master เอาก็แล้วกันนะฮะส่วนการ enchant ก็ปกติดีใช่ไหม ยิงหมูไม่โดน ไม่โดน นั่นแหละ โอเคครับ จะมีอะไรมาใหม่ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาใหม่ครับแค่ ปล่อยมาเวอร์ชั่นตัวเต็มนั่นเองครับ ยังไม่มีอะไรเข้ามาใหม่เลยตั้งแต่นิดเดียว นะครับ ลองมาดูที่ ก็กระโดดเล่นไปวันๆนะครับ ก็ดีใจที่ ตัวเต็มออกมาแล้วนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์โหลดไว้ด้านล่างนะครับ ถ้า ไม่มีอะไรแล้วก็แค่รีวิวการแก้บั๊กเท่านั้นแหละครับมั้ง เดี๋ยวแก้บั๊กรถไฟนี่แก้ไปยัง การแก้บั๊กรถไฟนะครับเรามาดูการแก้บั๊กรถไฟดูซิว่าการแก้บั๊กของมันเนี่ย กลับมาเป็นเหมือนเดิมยัง พอนั่งปุ๊บ เห็นไหม ยังมีบั๊กเหมือนเดิมนะครับ บั๊ก ใช่ปะมันจะทุบทิ้ง แบบนี้ครับ โอเค ถ้าชอบก็โอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ยังมีบั๊กแบบนี้นะฮะ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ กดเลยนะครับ ตรงนี้ข้างล่างนะครับ โอเค วันนี้ผมขอลาตัวไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายครับ